หากกำลังมองหาเครื่องอัดสายไฮดรอลิกที่มีฟังก์ชันครบครัน ใช้งานง่ายต้องนี่เลย เครื่องอัดสายไฮดรอลิก 2 นิ้ว 220 โวลต์
พิเศษช่วงโปรโมชั่นลดเพิ่มอีก 10% เหลือเพียง 58,050 บาท
ขนาดสินค้ากว้าง 63 เซนติเมตร ยาว 80 เซนติเมตร สูง 130 เซนติเมตร น้ำหนักสินค้า 280 กิโลกรัม มีกล่องควบคุมไฟฟ้าและแผงควบคุม มาพร้อมคัตเอาต์ตัดไฟ เส้นผ่านศูนย์กลางภายในของการจีบ 6-51 mm จีบท่อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก 6-80 mm การเปิดสูงสุด 115 mm และมาพร้อมแม่พิมพ์ 10 ชุดไฟส่องสว่าง ตัวฐานเป็นแม่เหล็กสามารถยึดติดกับตัวเครื่องได้ทุกส่วน มาพร้อมสวิตช์เท้าควบคุมการทำงานของเครื่อง มีโซลินอยด์วาล์วเพื่อควบคุมลมหรืออากาศ มอเตอร์ทองแดงกำลังสูงทำงานได้อย่างเสถียร มาพร้อมเกจวัดแรงดัน และไมโครมิเตอร์แบบเกลียว ปรับมาตราส่วนได้อย่างแม่นยำ มาพร้อมเกจระดับเติมน้ำมัน และวัดอุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกวิธีใช้งาน เพียงแค่ต่อสายไฟ 2 เส้นเข้ากับตัวเครื่อง จากนั้นเติมน้ำมันไฮดรอลิกที่แทงด้านล่างให้เต็มเกจวัดระดับน้ำมัน เลือกกลีบแม่พิมพ์ตามขนาดที่ต้องการ ด้านหัวแม่พิมพ์จะมีตัวเลขบอกขนาด ให้ทำการใส่กลีบแม่พิมพ์ในรางใส่กลีบ เมื่อใส่กลีบแม่พิมพ์ครบแล้ว ให้ทำการบิดเปิดเครื่อง สามารถใช้งานได้ 2 โหมด auto และ manual วิธีใช้งานโหมด auto ให้ทำการบิดปุ่มไปที่ auto จากนั้นนำสายใส่เข้าไปในตัวเครื่อง ปรับไมโครมิเตอร์ตามระยะที่ต้องการ โดยมีมาตราส่วนการวัดอยู่หน้าแผงควบคุม จากนั้นให้เหยียบสวิตช์เท้าสีดำ1ครั้ง เครื่องจะทำการบีบอัดสายไฮดรอลิกเมื่อถึงระยะตั้งไว้ เครื่องจะคลายจีบเองโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ในส่วนของโหมด manual เพียงแค่บิดสวิตช์มาที่โหมด manual จากนั้นนำสายใส่เข้าไปในตัวเครื่อง ตั้งระยะไมโครมิเตอร์ จากนั้นให้ทำการเหยียบสวิตช์เท้าสีดำเป็นการบีบอัดเข้า เมื่อถึงระยะที่ตั้งไว้ ไฟสีแดงจะสว่างขึ้น ให้ทำการเหยียบปุ่มสีแดง เป็นการคลายจีบออก เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหมด manual หรือ auto ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายไม่ยุ่งยาก บีบอัดสายไฮดรอลิกได้อย่างแน่นแข็งแรงไม่รั่วไหลแน่นอน เหมาะสำหรับงานช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักร อุตสาหกรรมไฮดรอลิก ผลิตจากโรงงานชั้นนำมาตรฐาน คุณภาพดี แข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน สนใจสินค้าสั่งเลยที่ rabbit.com